สวัสดีครับนักเรียนสำหรับวันนี้ครูก็จะมาสอนพวกเรา เกี่ยวกับวิชาสังคมศึกษาเนาะ ก็ ต่อจากในครั้งที่แล้วนะครับวันนี้ก็ เรียกว่าอะไรล่ะเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงเลยทำให้ พื้นหลังมันไม่ค่อยจะ สวยเท่าที่ควรก็วันนี้ก็ลองทำอยู่บ้านครับว่าเออมันจะเป็นยังไง นะนั่นก็คือเราจะมาพูดถึง การปฏิบัติในศาสนพิธีพิธีกรรมหรือและวันสำคัญทางศาสนาก็คือ ศาสนพิธีก็คือหมายความว่าพิธีกรรมหรือหมายถึงศาสนาที่กำหนดไว้ในศาสนาว่าเราจะยึดถือปฏิบัติอย่างไร นะเพื่อแสดงถึงความ เลื่อมใสศรัทธา นะและเป็นการถ่ายทอด พระพุทธศาสนาหรือว่าศาสนานั้นให้ ให้คงอยู่ต่อไปตามนานเท่านานคือพูดง่ายว่าถ่ายทอด ให้มันอยู่ได้ในโลกนี้ให้นานที่สุดประมาณนั้นเนาะ อ่า อย่าง เราจะมาพูดถึง ศาสนาพุทธเนี่ย เราจะมีพิธีกรรมที่เกี่ยวข้อง กับพระสงฆ์เนี่ย มันมีเรื่องอะไรบ้างก็คือ สำหรับพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับวินัยสงฆ์ก็จะเป็นพิธีครับที่เกี่ยวกับ การการบวชหรือว่าการอุปสมบทการบวชพระนะ พระสงฆ์จะต้องเกี่ยวข้องถ้าบวชไม่ใช่ว่าจะให้ใครบวชให้ก็ได้แต่ต้องเป็นพระสงฆ์ ต้องมีเป็นอุปัชฌาย์บวชให้ใน อุโบสถหรือว่าในโบสถ์ภายในโบสถ์ สำหรับชายที่อายุยี่สิบปีขึ้นไป หรือการทอดกฐิน การทอดกฐินก็ต้องเกี่ยวข้องกับพระ นี่แหละครับที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับวินัยพระสงฆ์ ทอดพระป่า หรือวันเข้าพรรษาอะไรพวกนี้ครับ อย่างนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์โดยตรงคือพูดง่ายว่า ถ้า วันสิ่งที่ครูได้กล่าวมาอย่างเช่นว่าพิธีอุปสมบทหรือว่างานบวช ทอดกฐินทอดพระป่าเข้าพรรษาอะไรพวกนี้มันจะต้องเกี่ยวข้องกับ พระสงฆ์โดยตรงนะคือพูดง่ายว่าจะใช้คำว่า เป็นสิ่งที่พระสงฆ์จะต้องมีบทบาทและก็หน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติและต้องทำ นะนั่นคือ อ่า มันเป็นพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับวินัยสงฆ์นะที่เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์ครับ อันต่อไปครับทีนี้ เราจะมาพูดถึง พิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนา หลังจากที่พูดไปว่าศาสนาพุทธนั้นจะต้องมีพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์ ทำอะไรก็ต้องเกี่ยวกับพระสงฆ์เพราะพระสงฆ์นั้น เป็นเหมือนกับเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าหรือว่าเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ฉะนั้น อ่าฉะนั้น พระสงฆ์นั้นต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่พุทธพูดมาเบื้องต้นนี้ ทีนี้เรามาพูดเกี่ยวกับพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนา ข้องกับศาสนาก็ต้องเกี่ยวกับพระสงฆ์อยู่แล้ว มีอะไรบ้างอย่างเช่นหนึ่งละ วัน วิสาขบูชาอ่า เราก็ต้องไป ทำบุญที่วัดแหละครับมันต้องเกี่ยวกับสงฆ์ไหมเกี่ยววันมาฆบูชา อ่า วันอาสาฬหบูชาที่พูดนี่คือเป็นวันพระทั้งนั้นครับสิบห้าค่ำ วันธรรมสวนะหรือเราเรียกว่าเป็นวันพระนั่นเองต้องเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์เพราะพระสงฆ์นั้นจะต้องทำพิธีกรรมครับ ไม่มีว่าวันเหล่านี้เราให้ อ่าใครดีมัคคนายก อ่าหรือว่าผู้นำทางศาสนาเออจัดการเองเลยไม่ใช่ครับต้องเป็นพระสงฆ์เท่านั้นที่จะ ทำพิธีเหล่านี้ได้ อันต่อไปครับพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับ การใช้ชีวิตประจำวันของพวกเรานะ อะไรบ้าง ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันแต่ต้องมีพระสงฆ์เข้ามาเกี่ยวข้อง หนึ่งนะครับ การทำบุญงานศพ พระสงฆ์จะต้องไปสวดครับสวดอะไรครับ สวดอภิพระอภิธรรมศพ การสวดพระอภิธรรมศพนั้น หลายคนก็ไม่เข้าใจว่าเป็นการให้บุญ คนตายแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ แต่เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรนะสั่งสอนหรือว่าเตือนคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ว่าเราจะ ดำเนินชีวิตอย่างไรแต่หลายคนคิดว่าการไปสวดไปฟังพระอภิธรรมศพคือคิดว่าเป็นการให้ศีลให้พรคนที่เสียชีวิตไปแต่จริงๆไม่ใช่ครับให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ให้เรารู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไร การทำบุญขึ้นบ้านใหม่ครับ การทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็คือเหมือนกับหลายคนนี่คือนิมนต์พระมา ฉัน จังหันเช้าหรือว่าฉันเพลเพื่อที่จะให้บ้านที่เราอยู่นั้นมันมีสิริมงคล กับในชีวิตที่ คนที่อาศัยอยู่ หรือการทำบุญวันเกิดอย่างนี้ครับก็คือพูดง่ายว่าทำเพื่อจะให้เกิดสิริมงคลกับตัวตัวของ ของ ตัวเราเองหรือว่าผู้ผู้ให้ทำ ก็ต้องนิมนต์พระไป ก็ พิธีกรรมเหล่านี้ ที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันก็คือสิ่งเหล่านี้ครับก็ต้องเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์ด้วย นะนั่นคือ พิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน อ่าทีนี้ หลังจากที่ศาสนาพุทธผ่านไปต่อไปก็เป็นศาสนาอิสลาม สำหรับศาสนาอิสลามนั้นก็มีหลักปฏิบัติอยู่ห้าประการที่ต้องปฏิบัตินะ ก็คือพูดง่ายว่าผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามหรือว่าชาวมุสลิมนั้นจะต้องปฏิบัติตามหลักของศาสนาของพวกเขานะซึ่งมีหลัก ที่จะต้องปฏิบัติตามนั้น ห้าอย่างหรือว่าห้าข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือการปฏิญาณตน ปฏิญาณตนต่อพระเจ้าก็คือพูดง่ายว่า เหมือนกับว่าข้าพเจ้าคนนี้จะนับถือ ศาสดาของศาสนาอิสลามในสมัยป่าในองค์สุดท้ายก็คือนบีมูฮัมหมัดเพียงผู้เดียวอะไรแบบนี้แบบนี้อาจจะบอกชื่อบอกนามสกุลไปหรือว่าเรา สาบานตนอะไรประมาณนั้นว่าเราจะนับถือศาสนานี้แล้วก็จะนับถือบุคคลเหล่านี้อะไรประมาณนี้ครับนั่นคือเป็นการ ปฏิญาณตนข้อที่สองคือการละหมาด สำหรับการละหมาดนั้นเป็นการแสดงความเคารพต่อพระเจ้า ก็คือ พระเจ้าของ ศาสนาอิสลามหรือว่าศาสดาของเขาก็คือพูดไปแล้วครับองค์สุดท้ายก็คือนบีมูฮัมหมัดครับ วันหนึ่งจะใช้ทำการละหมาดทั้งหมดห้าเที่ยวครับห้าครั้ง นี่คือชาวมุสลิมจะต้องปฏิบัติอย่างนี้ครับในแต่ละวัน ในข้อที่สามก็คือการจ่ายซะกาตครับ ก็คือพูดง่ายว่าเป็นการบริจาคทานให้แก่ผู้ที่เหมาะสม คำว่าผู้ที่เหมาะสมก็คือ ผู้ที่ยากไร้นั่นแหละครับเขาเรียกว่าผู้ที่เหมาะสมที่ ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนั้นจะต้องให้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 ทาน ส่วนข้อสี่ครับการถือศีลอดครับสำหรับการถือศีลอดนั้นก็คือเป็นการละเว้นการการกินการดื่มการเสพ หรือพฤติกรรมต่างๆที่เป็นข้อห้ามเป็นเวลาหนึ่งเดือนครับก็คือ ชาวมุสลิมจะต้องทำตามในเวลาหนึ่งเดือนนี้ พอผ่านพ้นหนึ่งเดือนนี้เราก็จะใช้ชีวิต ดื่มกินเสพได้ตามปกติครับ และข้อสุดท้ายก็คือเป็นการประกอบพิธีฮัจญ์ครับ ก็พิธีฮัจญ์ก็คือก็จะเป็นลักษณะว่า เราไปแสวงบุญหรือว่าไปทำบุญนะในนครเมกกะหรือมักกะซึ่งอยู่ในประเทศซาอุดิอาระเบียครับซึ่งเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะที่ชาวมุสลิมนั้นนับถือกันนั่นคือ สิ่งที่ ชาวมุสลิมนั้นจะต้องปฏิบัติตามครับ นี่คือศาสนา พิธีทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธหรือว่า ศาสนาอิสลามจะต้องปฏิบัติตามก็คือสิ่งเหล่านี้ครับนั่นคือสิ่งที่สองศาสนานี้จะต้อง ปฏิบัติตามนะใครนับถือศาสนาใดก็ขอให้ปฏิบัติตามสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เราควรที่จะ ปฏิบัติหรือว่าควรที่จะทำเพื่อให้ เป็นการ ที่จะให้ทุกคนรู้ว่าเราเลื่อมใสศรัทธาในศาสนาที่เรานับถืออยู่ สำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับเรียน